นะครับ ฝากทุกคนครับ มาร่วมกัน นะครับ ผมนะครับ ขอเป็นตัวแทนกลุ่มของ Bitkub นะครับแล้วก็ทาง Fastwork ด้วย นะครับแล้วก็ทาง Bodyslam นะครับขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับและร่วม ถวาย ความอาลัยแด่สมเด็จนะครับพระราชินีควีนสิริกิติ์นะครับขอให้ทุกท่านร่วมกันยืนสงบนะครับทั้งหมด1นาที ก่อนที่จะเริ่มงานในวันนี้ครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอให้ทุกคน สนุกกับ นะครับ เวทีถัดไป ฝากด้วยนะครับ
แต่ตอน